ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผม Minecraft Bedrock Edition เวอร์ชัน1.10 ถูกปล่อยออกมาในวันที่ 19 มีนาหรือวันที่ 20 มีนาตามเวลาไทย ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งมือถือ Android มือถือ iOS และคอมพิวเตอร์ Windows รวมถึง Xbox และ Nintendo Switch ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีการเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับในเวอร์ชัน1.10 นะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสัก 300 ไลค์หน่อยก็จะดีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับผม อย่างแรกที่เพิ่มมาเลยนั่นก็คือโล่นั่นเองนะครับ ใช่ครับโล่ได้เข้ามาใน Minecraft บนมือถือและ Bedrock Edition แล้วนะครับ โดยการกด Shift นะครับเพื่อใช้งานสามารถถือได้ทั้ง 2 มือนะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานใช้ได้แค่มือเดียวเนาะวิธีการ craft นั่นก็คือเอาไม้ plank นะครับมา 5-6 อัน แล้วก็มีเหล็ก 1 อันก็จะได้ shield ออกมาเป็น 1 อันเนาะป้องกัน damage จากด้านหน้าของน้องนะครับ โดยการกด Shift ค้างเอาไว้ เพิ่ม lantern หรือตะเกียงขึ้นมานะครับ ให้แสงสว่างระดับ 15 นะครับผมสามารถหาได้ที่หมู่บ้าน Villager หรือ craft ได้จากสูตร recipe ตามนี้เลยนะครับผมก็จะได้มาเป็นตะเกียงแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มบล็อกสุดโปรดของหลายๆคนมานะครับ นั่นก็คือ lectern นะครับ เอาไว้สำหรับวางหนังสือไว้อ่านด้วยกันได้นะครับ วิธีการ craft ก็คือเอาwooden slab นะครับ แล้วก็ใช้ตัว bookshelf วางตรงกลางนะครับ จะได้เป็น lectern แบบนี้นะครับ ถ้าน้องมี book and quill เนี่ย น้องจะสามารถอ่านร่วมกันพร้อมกับคนอื่นได้นะครับ แต่ไม่สามารถเขียนได้นะ ต้องหยิบขึ้นมาแยกกันนะครับผม ที่สำคัญ lectern สามารถรับสัญญาณจาก redstone ได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอ่านจนถึงหน้าที่จำเป็นปุ๊บ มันก็จะมีสัญญาณ redstone ออกมาให้นะครับ เมื่อต่อเข้ากับ comparator นะครับ แล้วก็ย้อนหลังกลับมาได้ด้วย สัญญาณ redstone ก็จะหายไป เพิ่มบล็อก loom นะครับ หรือบล็อกทอผ้านะไอโตทอผ้านะครับ ไว้สำหรับย้อมสีธงเป็นลวดลายต่างๆ ได้ โดยมี banner pattern ต่างๆนะครับ ก็ pattern อย่างเช่นตัว pattern รูปหัวกะโหลก pattern รูปพระอาทิตย์ รูปนู้นรูปนี้รวมถึงย้อมตามลายพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ทางซ้ายมือนะฮะ วิธีการ craft โต๊ะ loom ก็คือใช้ wood plank 2 อัน แล้วก็ string ด้านบน 2 อันนะครับ ก็จะได้มาเป็น loom แบบนี้นะครับ เพิ่มหน้าไม้เข้ามาในเกมนะครับ เป็นอาวุธคล้ายๆธนู แต่ว่าง้างค้างเอาไว้ได้ แล้วค่อยยิงทีหลังได้นะครับ สามารถใช้ร่วมกับตัวธนูอาบยาได้ด้วยนะครับ รวมถึงใช้ร่วมกับ ตัวพลุเนี่ยจะทำให้ลูกธนูกลายเป็นระเบิดพลุนะครับ อย่างนี้ได้ วิธีการ craft นั่นก็คือให้เราเอา stick นะครับ วางแบบนี้ 3 อันนะครับ เอา tripwire hook วางตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้ iron กับ string สองข้างจะได้มาเป็น crossbow แบบนี้นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ enchant ใหม่ 3 อันนะครับ นั่นก็คือ multi shot ทำให้สามารถยิงได้หลายอันพร้อม ลูกธนูออกมาหลายอันพร้อมกันนะครับ เช่นอย่างนี้เป็นต้นนะยิงออกมาเป็น 3 ทางนะครับ Enchant ตัว Quick Charge นะครับ สูงสุด 3 สามารถทำให้ง้างได้เร็วขึ้นนะฮะ ง้างได้เร็วขึ้นเพิ่มเติมจากเดิมนะครับ แล้วก็Piercing นะครับ ซึ่งจะทำให้ยิงทะลุ monster ได้หลายตัว แล้วก็ตัว crossbow นี้สามารถใส่ Unbreak แล้วก็ Mending ได้ด้วยนะครับ เพิ่มตัว Pillager Mob ที่ตอนนี้จะสามารถหาได้แต่ในเฉพาะ Creative Mode เท่านั้นนะครับ แล้วก็ เป็นม็อบที่จะไล่ยิง Player รวมถึงไล่ยิงVillager ด้วยนะครับ มีโอกาสเล็กน้อยที่ถ้าเกิดฆ่าได้แล้วจะ drop ตัว Crossbow ลงมานะครับ เพิ่มแมวลายใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นลายที่ชื่อว่า Jelly นะครับ ซึ่งเป็นลายที่ชนะการประกวด Cat Community Contest นะครับ ก็เป็นแมวของยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า Good Time with Ska นะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวเกม พร้อมที่จะเจอกับทุกคนในหมู่บ้าน NPC หรือหมู่บ้าน Villager เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Bedrock Edition ตอนนี้ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่พร้อมต่อการเล่นนะฮะ ยังอยู่ในส่วนการพัฒนาอยู่ ยังไงก็รอในเวอร์ชั่นถัดไปแล้วกันนะครับ คร่าวๆเวอร์ชันนี้น่าจะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ยังไงคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงสำหรับคนที่เล่น Bedrock Edition บนมือถือ Nintendo Switch Xbox และ Windows นะครับผม แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อ้อ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ